สองแสบสองแสบมาเจอกัน
เจ
คำมาพยักนอน พาหยั่ว ตาสองสั่นสามสั่นไปดิปะลุงเลยเร็ว ไอ้ก้อนไอ้ไก่ ไอ้เร็ว เฮ็ดยังบัดนี้
แม่จะดูดมันบอก
ไปไปนั่งอยู่ลูกไปนั่งอยู่หนูหวนอยู่ ทำนั่งเล่นกับน้องเด้อมัน มาถ่ายคลิปประดำกันเด้อ ประดำเฮ็ดยังกินเด้อ เอออย่าเฮ็ดกันลูก โอ้ย อืมหอมกลุ่มๆแท้
เปิดไพ่ก่อน
หัว เปิดให้ยังกันนะเจ้าของยังบ่เปิดเลย
บ่เปิดตัวสิเห็นตี
อืมหอมห่อยๆ ป้าดเอาลายลีลอนี่ประดำบ่เอ้อ โว้ยมันคือแกงชะโมใหญ่กระดกกระโดะที่สะบ่
เด
มันก็หลาย้เติบได้นี่บ่อยู่สองคนก็มาแกงหลายแท้ ปู่พี่น้องเอ้ยจุจิเคิงหมอ ก็แล้วใหญ่แต่หมอ
ไหนหมอจับบท
บ่ได้ไงแต่หมอ
โอ้ก็ก็ก็
สบายดีพี่น้องปู่หัวร้านก็สิถึงเลย
เออหัวบักน้อยก็สิถึงนะ อยู่กัน
บ่ไกลก็สิถึงเลย
อยู่กันสองคนก็แกงจุว่าหมอเฮาหยัง บ่กินอยู่สามมื้อผู้บ่
นี่น่ะเขียนเข้าไปหลอกกัน
หึ จินว่าสิลงไปเยืองมื้อแลง
ไพ่ไพ่จะคืนนี่นะ
หมอบ่ได้ลงหมอว่าเมียอยู่ผู้เดียวของใครเอื้อยไปบุญเลย
เอามาเห่าเมื่อคืนนี่ไพ่ไพ่จะเฮ้ยวูวูวู
ญาติเมียญาติบ่ไปว่าซั่น
มาขึ้นมาแล้วมาเยี่ยงน้ำอันนี้
ไปตาออกเธอว่ะ
นี่ นี่นะขึ้นมานี่ แล้วก็เยี่ยงน้ำอันนี้
ได้อาหารแลงเลยเด้เนาะ โถ่ใส่ผักชีแหอีกบ่
บ่ อ้าว
กินน้ำกันลูกกินน้ำกัน ปิ้งเขียดต่อ
บ่ได้
พอ ป้าผุนฐานเพิ่นก็ยังเต็มเตาเฮ็ดจั่งใดบัดนี้
ตัวนี้แล้วกันหวาน
อืม ถ่านน่ะบ่ได้เบิดญ้อนหยังเนาะ ทางนั้นก็นึ่งข้าวสุกแล้วก็ถ่านยังเต็ม แล้วล่ะ นี่น่ะเจ้าก็จี้เขียดนี่น่ะจ้ำแจ่ว
ป้ายินเนื้อ
แจ่วมะกอก มื้อนก็ไปเบิ่งหมอลำเรื่องไผสิไปเบิ่งหมอลำเรื่องปลาดำมันไปอยู่ วานนี่ไปอยู่
ใช่ใช่
ขี่นั่นน่ะ บ่ได้ไปบ่
เว้นแต่ยินได้ยิน
น้องซีโน่สิมีอยู่บ่นี่
อย่า
หากสิไปเลาะอยู่รอบค่ำนี่สิ ไปเซิบๆเบิ่งนี่หากบ่ได้พาไปขี่สไลเดอร์เด้อ ไปอยู่ปลาดำ ยามมื้อแลงนะ
ไปเล่นออกปะ
คำๆเนาะ กินข้าวแลงแล้วคือว่าจังไดเนาะ เน่มาเลย ไปนอนสองคืนน่ะมาเลย ไผแชทมานะลูก แคทบ่ แคทโทรมาอยู่เดี๋ยวนี้ ฮะ มันบ่ได้โทรหาเลยบ่
เอาไหม
ไปกินน้ำกันลูกให้น้องกินน้ำ
ไม่ยังมัมนังกินเบอร์ดู
เออห้องมาคำกันยังอยู่ โอ้ แซ่บบ่ขนมบันหอยปังนะ อืม ฮะในก้อนนั้นมันบ่แซ่บบ่
พอที่เช้าสองจังไปขี่อยู่บ้านฟัง
ที่สอง
ที่สองที่เช้าสอง
ที่สองไปไสบัดนี้
ไม่ดำ ตามนะ ตัดหัว
น้ำจิไปไส
ตัดนะ
ไปแม่ก็สิลง
แม่นมมันนี่ไหม
ลงมานำคำแล้วคำลงมายังซะ
แม่ใช่แม่แม่จะเห็นนะ
หึใส่ลูก
โดดเด่นโดด แม่ไม่ใช่ทำเนี่ยคะ
บอสสิเมื่อแล้ว
ยังลูก
เบิ้ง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 ป้า
ได้ขนมมาได้น้องก็ว่าให้น้องกินน้ำน่ะห้องหามก็ยังเยอะอยู่ เอาขึ้นมาให้แมว
เออไปไปหมู่ชาติบ่แม่นบ่มีบ่มาหมู่ชาติน้องมานะ
แมวมันก็หิว ไปแล้วพอ
กลายไปหมู่ชาติหมู่ช่วยๆนี่แหละ
อืมลุงกี้แฮกก็เมื่อหวังสี่โมงสิบเอ็ดโมง
ยังว่าแล้วประตูเฮือนน่ะใคร
ว่าเมื่อสวย
แม่จะเก็บบางอย่างให้ในบางอย่างมาแล้วพนองนอนลงมา
หายลูก คำคำยังไปฮะนะ เอา
ตบไปใจเลยแม่
ประมาณ
แม่แม่ตบใจ
ประมาณหกโมงเนาะประดำ ไปเบิ่งแบบว่าเขา ขึ้นอันล่ำหั่นเด้ ขึ้นร้องเพลงหั่นเด้
ไปโหลดน้ำเดียวนี่นะ
รถใหญ่เด้อเฮ้ย จิแม่กันขับซาเล้งไปติ ฮะ เออ
มาเอาไปทำ
พูดอีร้อยไปนั่งตัวนะลูกอีร้อยไปนั่งตัวนะ
เอา
เขาอัน เขาร้องเพลงอะนะ
ไม่ทำ ไม่ทำแบบ
วงนี้ข้อยบ่เคยเห็นจักเทื่อใดคือว่า
มันแบบไหนแม่มา
น้อยปังนะวงได้สับปะดำ วงได้สับปะหอยปังนะ ที่สองนะ
แล้วเอ็งบ่ฮู้เอ็งได้ยินแต่พอบ่ไก่บอกลูกว่า เอาที่ท้องจะ
กระเจ้าไม้มองคล้ายเครื่องนะปื้ย
เออ มองเก่านะเฮ้ยคืออยู่วัดนะ
บ่แล้วเพื่อนทางเหนือผู้เด้ <laughs> แต่ว่าหมองคล้ายเครื่องนะเขาไม้อยู่แถวทางพี่แถวตลาดพี่
แม่
<laughs> ลูกใช่ไหม <laughs> เออ
นั่นไหล
หึ
นั่นไหลเลย
มันนอนบ่ได้
นั่นไหล บอก
ก่อน พอสิตัด แกงหน่อไม้ลงไปแล้วห้องป้าแตกขึ้นมาเอาหน่อยเด้อ
เออตักใส่ถุงโลด
เจ้าว่าป้าสุดไปใจใจ
บ่มันเช้าแล้วมันซื้อบัตรเติมเงิน
ไข่มันพอบ่ลูก
มันเช้านี่สองเข็มมันบ่
แม่
หึ
อะไร
บ่จักว่าซั่น
แม่อะไร
เออมันได้ข่าวแล้วมันก็ข่าวเบิดเลย
โอ๊ย
คือนั่งคือนั่ง
อะไรแม่
ใครเฮ็ดให้น้อง
นางนางมันเป็นเด้อ
หนังมันเป็นได้ไงหลังได้
เมื่อวานมื้อนั้นก็หัวปาดเพิ่นนะแม่กำลังช่วยตาอ้า เดี๋ยวเบิ่งเปิดว่าจะลงงอยู่
บ่ไก่นะ
เออ
พี่มาก็คือนั่งดู
เชื่อนะ
บอก
อืม
โบที่ไหนโบอันตุยเขาตุยเลย
บ่สิตุ้ยยังขึ้นมานั่งซื่อๆอ้าวพ่อมาบ่เห็นโบมาบ่วะ คือบ่ลงมาผูกโบ
ไปอยู่บ้านตลาดทั่วน่ะ
ไปอยู่บ่ไก่
บ่
หากให้เข้าไปหมู่ยามมื้อเช้า
เด้งว่าสิไป บ่าวฮีสิไปตอนจักโมงโมงบุญน่ะเดี๋ยวนี้
หัวเขาก็สิตอนเช้านี่ติ เก้าโมงสิบโมงนี่ติ
เออมาประกาศเลิกโรงเรียนจังสิไปเอาเอาไปอีบวง
อืม
ไอ้โมบุญนั่น
ลูกไปไหน
สิขึ้นนี่แหละ ถอดเกิบนี่ร้อย ลาไทยกดถอดเกิบนี่น้อย ตกนะฮะ
เต็มกับซ้ำเนาะมันแกงกับต้นเนาะมันเองก็อันนั้น เองก็โต๊ะมากินกับคน
ลงมานะ
เออ
อืม ลงมาลูกลงมา น้องกินนม อยู่กันสองคนกับแกงหน่อไม้เชื่อซะ หึ
หมดอีกแล้ว
เก่งแท้โอ้น้องอยู่เทิงผู้น้อง น้องมาลงมาน้องนั่งกินขนมเบิ่งโทรศัพท์อยู่เทิง ไหนคนละถุง มาแต่บ้านห้อยปัง
แม่
สวนกัน มันไปใส่หิม ป่อไปซื้อขนมมาใส่โว้ยว่ะ กินอยู่แซ่กับบ่คักเนาะขนมนะ ตกนะหำมึงดูอ้ายก็ได้ เจ้าหน่อยตกลูก มานั่งกินอยู่พี่ลูก
แต่แล้วบ่แม่
หึ
แต่แล้วบ่
โดย
แม่แมว แม่แมวอะไรก็ แม่
หึ
แต่โบราณจิบชีพจ้ะ
หึ
แต่โบราณจิบ
มื้อ มื้ออื่นแลนนอนเว้นเด้อคืออยากไปขี่สไลเดอร์ขี่อยู่บ่ ฮึได้บักอ้ายน่ะบักอ้ายน่ะย้านตด
ก็ดี
หากมันก็สิเสียแต่เงินซื้อของเล่นหั้นแหละ มันสิบ่ซักแงกๆติ
แล้วแหละคุณปักจอเมื่อนั้นนะมันพูดอันนั่งให้นั่งมา นั่งให้นั่งมา
เอา
ตกลูกตก
ไอ้กินหมดแล้วบ่ บ่ หมดแล้วบ่ หมดแล้วบ่ บ่ เออว่าเลย มันบ่
ลัดเมื่อทางนี้เนาะครับ
หมดแล้ว
ย่างมาจะบอก
อืม ก็ย่างขึ้นมา เมื่อละบาดนี้พี่น้องป้าดำแบ่งแกงหน่อไม้ให้
มันก็แทบบ่
คนละถุง ตัว
สบายดีพี่น้อง
ถือมาให้พอพอเหยียบร้อยทั้งนั้นนะ
ไปตรงไหนเดี๋ยวนี้นะ
หามหาม ตกน้องเลยลูก เครื่องหม้อบักใหญ่ผู้อยู่กันสองคนก็เด้งหน่อยได้
ไปหาบ่
เออ ควายไม่เฒ่าเอิ้นเอิ้นงัวไปเฒ่าเอิ้นผัดมางัวฮะผัดบ่มาเฒ่า
ไปหางัว
ไปหางัว
มาว่าบ่มา ทำมาก็ฟังยังเข้าขา
ไปเฮ็ดจั่งใดจั่งว่าข้าวขาด
มันขอเพราะว่าเชือกมันน่ะมันของคนทั้งเจ้าเชือกไว้น่ะมัน
มันฮ้อนนะลูก
มันมันฮ้อนมันสิตกแตก
พี่ถือถุงของคำพี่
พอเอาเห็ดปวกเอาไปแจกถุงหนึ่งไว้แจกเห็ดปวก
โอ้ เจ๋งจัง
มัน กิน ยังอันนี้บ่มองแว่ดูดสอบจักอันนี้ก็ได้
อืม
เออ สัตว์เราไม่ขาดหรอก
อย่างนั้นนะ กันก็งัวเด็ดดูดกินหญ้า
อืม
เด็กกินอันบ่ เฮ้ เฮ้ปวดอยู่
มึงบอกลุงมึงเด้อหน่อย
โอ้ยแต่หันด้วยโอ้ยแต่หันด้วย หันด้วย
น้อยมึงบอกลุงมึงเด้อให้ทีมงานมาเฮ็ดหัวฮะ เพราะแล้วพอแบกเขากินต้นไม้ต้นตอกด้วยฮะ ต่อพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะ ฝากเบิ่งกดส้มด้วยจ้า ไปส่วนประดำไปบุญมื้ออื่น จะข้าวซะ